รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรคตามพรกฉุกเฉิน ก่อนถ่ายทำพิธีกร ผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคน ได้ปฏิบัติตามมาตรการโดยครบถ้วนและเคร่งครัด คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็อย่าลืมใส่แมสและล้างมือบ่อยๆนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการหลังสวนชวนชิม และใน EP นี้เราได้พาท่านผู้ชมมาที่ร้าน Eat Me More Cafe ค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะคือแบบใหญ่มากแล้วก็อยู่ใจกลางของตลาดเลย ร้านนี้นะคะ ใครที่แบบอยากจะมาสัมมนาหรือว่าจะมาเลี้ยงมาสังสรรค์ในครอบครัวหรืออะไรนะ มาได้เลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่เขาคือกว้างมาก แล้วสถานที่ถ่ายรูปก็คือแบบมีทุกมุมเลยนะคะ ทุกคนนี่บรรยากาศดีมากค่ะ นี่ แล้วคือเขาตกแต่งร้านได้แบบดูหรูหรามาก ๆ เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะพี่ตุ๊กเจ้าของร้าน Eat Me More Cafe ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนรดามันทรานนท์นะคะ เป็นเจ้าของร้าน Eat Me More Cafe ค่ะ
ค่ะอยากจะทราบว่าร้าน Eat Me More Cafe นี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือตุ๊กเนี่ยเป็นลูกสาวของร้านแม่เฉลียวร้านข้าวแกงนะคะ ตุ๊กก็ได้ทำร้านอีกประเภทหนึ่งก็คือจะเป็นร้านคาเฟ่ and restaurant นะคะ เป็นตอบโจทย์ของคนอีกรุ่นหนึ่งอีกแนวหนึ่งคนที่ต้องการทานอาหารที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ นอกจากข้าวแกงค่ะ ซึ่งอาหารของเรานะคะก็จะมีหลากหลายแบบนะคะ มีทั้งอาหารไทยสเต็กแล้วก็อาหารประเภทต้มยำแซ่บสลัดก็มีนะคะ
ค่ะและเห็นที่ร้านมีขนมด้วยแล้วก็มีพวกเครื่องดื่มคือเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ค่ะ หลักๆ signature ก็คือกาแฟบอนคาเฟ่นะคะ ซึ่งเรานำมาใช้เป็น main หลักนะคะ แล้วก็กาแฟชาของบอนคาเฟ่น้ำอิตาเลียนโซดา แล้วก็สตรอเบอรี่สมูทตี้ซึ่งก็ลูกค้าให้ความสนใจตอบรับดีมากค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้านะคะ จนถึง 3 ทุ่มค่ะ ครัวปิด 3 ทุ่ม แต่ถ้าลูกค้าต้องการที่จะนั่งดื่มต่อนะคะตุ๊กก็ยินดีให้บริการต่อค่ะ
ค่ะแล้วพิกัดร้านตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อพิกัดร้านนะคะก็จะอยู่ข้างๆร้านแม่เฉลียวนะคะถนนหลังสวนซอย3เยื้องลงมานิดเดียวค่ะ
แล้วเมนู signature หรือเมนูแนะนำ มีอะไรบ้างคะ
ค่ะอันนี้ก็คือ ต้มแซ่บนะคะต้มแซ่บแล้วก็มีต้มแซ่บกระดูกอ่อนอันนี้คือต้มแซ่บซุปเปอร์นะคะแล้วก็ปลากระพงเราจะใช้ปลากระพงแท้ๆนะคะผัดพริกไทยดำหมูสามชั้นผัดสตอกะปินะคะอันนี้ลูกค้าก็ชอบแล้วก็ถ้าเป็นแนวยำตำส้มตำตำไหลบัวกุ้งสดของเราก็สะอาดได้มาตรฐานทานแล้วไม่ต้องกลัวท้องเสียนะคะ แล้วก็ปีกไก่ทอดเด็กๆก็จะชอบค่ะสลัดปูอัดไข่กุ้งอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่สาวๆทานง่ายนะคะแคลอรี่น้อยแล้วก็จะมีสเต็กหมูคุโรบุตะค่ะซึ่งทานแล้วก็ให้ความชุ่มฉ่ำของสเต็กนะคะมีผักสลัดไฮโดรโปนิกแท้ๆค่ะ
ค่ะโอ้โฮตอนนี้คือแบบน่าทานทุกเมนูเลยค่ะท่านผู้ชมแล้วคือกลิ่นหอมมาก เดี๋ยวเรามาลองทานกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยค่ะ อื้อฮือ อื้อฮือ ตัวกระดูกอ่อนตัวนี้นะคะคือนุ่มมาก แล้วก็ตัวน้ำซุปจะมีความเปรี้ยว แล้วก็เผ็ด แล้วก็มีความนัวมากค่ะตัวนี้ เด็ดจริงค่ะคุณผู้ชมนี่คือเด็ดมากๆ อร่อยมากค่ะทุกคน
ให้ดูความนุ่ม
อันนี้นะคะเป็นซุปเปอร์ตีนไก่ตัวนี้นะคะโอ้โห เนื้อตีนไก่นี่คือนุ่มมาก นี่ดูเห็นไหมใช้ช้อนตักแล้วโอ้โหหลุดออกมาเลย รสชาติน้ำซุปนะคะ อร่อยมาก ก็คือใครที่แบบชอบกินซุปเปอร์ตีนไก่ร้านนี้คือห้ามพลาดนะคะทุกคนนี่ ค่ะตัวนี้นะคะเป็นปลากระพงพริกไทยดำนะคะซึ่งมีสมุนไพรเยอะมากมีทั้งกระชายนะคะแล้วก็มีโหระพาด้วย
ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็มีพริกไทยอ่อนด้วยค่ะนี่ กลิ่นของเครื่องเทศนะคะตอนนี้คือ พุ่งขึ้นจมูกไปเลยค่ะท่านผู้ชม อร่อยจังตัวนี้ นี่นะคะ นี่ อร่อย ค่ะและตัวต่อไปนะคะตัวนี้เป็นหมูสามชั้นผัดกะปิแล้วก็ใส่สตอด้วยสตอนี่คือเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ สตอ
เขา
สดๆเลยค่ะ
ใช่เหมือนกับเป็น signature ของภาคใต้เลยก็ว่าได้เพราะว่าสตอนี่คือเคียงคู่กันเลยนะกับภาคใต้อ่ะ
ใช่ค่ะแล้วกะปิของเราก็ใช้กะปิที่มีความหอมนะคะกะปิแท้ๆเลยค่ะ
อุ้ยหอมจริงด้วยค่ะทุกคน นี่ มันมีความเค็มที่แบบเค็มนัวค่ะทุกคน มันละมุนอยู่ในลิ้นอ่ะแล้ว ตัวหมูของเรานะคะคือแบบ แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยคือแทบละลายในปากไปเลยค่ะทุกคน สุดยอดมากค่ะพี่ตุ๊ก
ค่ะ
นี่ คำนี้ หอมสตอแล้วก็ หอมตัวกะปิมากค่ะ ค่ะและตัวต่อไปนะคะตัวนี้เป็นตำไหลบัวกุ้งสดค่ะนี่อันนี้คือกุ้งตัวโตๆเลยนะนี่ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย นี่ค่ะโอ้โหกุ้งนี่คือสดจริงๆค่ะทุกคน มา เฮ้ยแล้วก็มีปลาหมึกด้วยนะนี่เขาใส่ปลาหมึกมาให้ด้วยนี่ดูปลาหมึกเห็นปะ มา ใส่มาให้ครบเลย กุ้งปลาหมึกแล้วก็ไหลบัวค่ะนี่ อือหือ เนื้อกุ้งเด้งมาก กินแล้วมันสู้ฟันมันแบบ ใช่เลยทุกคน อร่อย ดูน้ำยำสิ น้ำยำคือเข้มข้นมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวขอชิมน้ำยำหน่อย
มีแบบใส่ปลาร้าด้วยก็ได้นะคะแซ่บนัว
ใช่อันนี้คือแบบที่ใส่ปลาร้ามานี่ หอม เปรี้ยวหวานกำลังดีค่ะทุกคนแล้วก็มีความนัวของปลาร้าที่ใส่ไป สุดยอด ตัวนี้นะคะเป็นปีกไก่ทอดค่ะนี่มีน้ำจิ้มมาด้วย นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะชิมกันเลย ตัวนี้นะคะคือไก่เขาหมักไว้ด้วยใช่ทำให้มันเข้าไปถึงเนื้อไก่เลยค่ะทุกคนแล้วก็มีกลิ่นหอมของซอสที่หมัก
ใช่ค่ะ
ใช่นี่ อร่อยมากค่ะทุกคน ตัวนี้ตัวไก่ทอดเนี่ยค่ะเหมาะสำหรับเด็กๆถ้ามากับผู้ปกครองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือแบบพวกของเผ็ดน้องๆอาจจะไม่ทานกันสั่งตัวนี้ได้เลยค่ะเป็นปีกไก่ทอด แล้วอร่อยมากหรือว่าไม่ใช่เด็กๆก็ทานได้นะแบบมากินเป็นกับแกล้มอะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะทุกคน ตัวนี้แนะนำค่ะ จานนี้นะคะเป็นสลัดปูอัดโรยหน้าด้วยไข่กุ้ง คือผักอะกรอบมากทุกคนแล้วก็มีผลไม้เยอะมาก นี่ กีวีก็มี แครอทแอปเปิ้ลแล้วก็มีแก้วมังกรแล้วคือแบบมีเยอะมากมีหลายอย่างเลย ที่สำคัญอะ ผักที่นี่เขาใช้ผักที่ ไม่มีสารเคมี ปลอดภัยต่อร่างกายของเราด้วยค่ะทุกคน นี่อันนี้คือคำโตๆเลยอันนี้มีครบทุกอย่างเลยนะคะทุกคน สายคนที่แบบ healthy อะไรอย่างเงี้ยคือชอบมาก
ใช่
คนที่รักสุขภาพนี่คือแบบ love เวอร์ love เวอร์เลยค่ะทุกคนเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ คือได้สารอาหารที่แบบดีมาก พูดไม่ออกเลยทุกคนมันอร่อยมาก นี่คือเป็นแค่ สลัดนะคะทุกคน จานนี้คือสลัด แต่อร่อยมากจริงๆนี่อันนี้นะคะเป็นตัว สเต็กนะคะ เป็นเนื้อคุโรบุตะด้วยใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นตัวซอสพริกไทยดำนะคะนี่ มาเดี๋ยวเราจะหั่นชิ้นเล็กๆแล้วก็มาชิมกันค่ะ โอเค
จะเป็นแบบเนื้อนุ่มนะคะไม่ค่อยมีกระดูกค่ะ
ค่ะตัวนี้เป็น เนื้อนุ่ม
หรือแทบจะไม่มีเลยค่ะในบางชิ้น
นี่นะคะ หอมเป็นอันนี้เป็นน้ำเกรวี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ซอสเข้มข้น มีกลิ่นหอมของพริกไทยดำ นะคะแล้วก็ตัวเนื้อหมูอ่ะคือมันจะนุ่ม นุ่มมากเลย เพราะว่ากิน ควบคู่กับตัวน้ำซอสนะคะคือมันทำให้หมูอ่ะกลมกล่อมขึ้น ใช่ แล้วก็มีอีกซอสหนึ่งด้วยตัวนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเหมาะสม
ค่ะเดี๋ยวเราลองน้ำจิ้มแจ่วอันนี้คือเหมาะสมกับคนที่แบบชอบกินอะไรเผ็ดๆเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองกันเลย ตัวซอสน้ำจิ้มแจ่วนะคะนี่
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะจิ้มลงไป ค่ะตัวนี้ใช้น้ำมะนาวแท้ด้วยใช่ไหมคะพี่ตุ๊ก
ใช่ค่ะเพราะว่าเมืองหลังสวนของเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์มะนาวของเมืองหลังสวนจะหอมนะคะเป็นน้ำมะนาวแท้แล้วก็มีข้าวคั่วพริกป่นค่ะ
ค่ะตอนนี้คือ ได้กลิ่นข้าวคั่ว แล้วก็มีความเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะ ใช่เลยค่ะทุกคน มันหอมแบบ หอมข้าวคั่วนึกออกไหมหอมข้าวคั่วได้ความเป็นแบบ น้ำจิ้มแจ่วแท้อะค่ะทุกคน สุดยอดมากจริงๆนี่อันนี้เป็นตัวมินิสลัดบาร์นะคะทานคู่กับน้ำสลัดนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นผักที่ไม่มีสารเหมือนกันเลยเหมือนกับตัวสลัดตัวเมื่อกี้เลย ซึ่งแน่นอนค่ะมันดีต่อสุขภาพอยู่แล้ว นี่ตัวนี้นะคะเป็นน้ำแอปเปิลโซดานะคะ นี่ อันนี้คือดูดไปแล้วกลิ่นแอปเปิลนี่คือ ตีขึ้นจมูกเลยตัวนี้นะคะรสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะแล้วก็มีความซ่าของโซดาด้วยที่สำคัญนี่ค่ะทุกคน มีตัวเนื้อแอปเปิลมาด้วยนะคะนี่ ตัวนี้คือใครที่แบบชอบกิน อะไรเปรี้ยวๆนะเนี่ยเหมาะมากก็คือหอมแบบหอมจริงๆนะ หอมแอปเปิลมาก ส่วนตัวต่อไปเป็นสมูทตี้ ตัวนี้เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้นะคะนี่ขอคนก่อน จึ๊บ ตัวนี้ก็เปรี้ยวๆหวานๆเหมือนกันแต่ว่าจะเปรี้ยวน้อยกว่าตัวแอปเปิลโซดานะคะแล้วก็ตัวนี้จะมีโยเกิร์ตด้วยทำให้มันรสชาติมันกลมกล่อม ค่ะแล้วก็ที่สำคัญมีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วยนะคะนี่ท็อปปิ้งอยู่ด้านบนโอเค ตัวต่อไปจะเป็น กาแฟ
กาแฟ
ค่ะ
กาแฟของบอลค่ะ
กาแฟของบอลนะคะตัวนี้ อันนี้คือแบบคอกาแฟห้ามพลาดเลย ตัวกาแฟของเขานะคะจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยแล้วก็จะมีความขมในระดับหนึ่งซึ่งคอกาแฟนี่ชอบมาก หอมมากด้วยโห ก็ว่าทำไมใครใครก็ชอบตัวนี้โห สุดยอดค่ะทุกคนตัวนี้ และตัวสุดท้ายที่เราจะชิมกันในวันนี้นะคะก็เป็นตัวชาเย็นของบอลเช่นเดียวกันค่ะ นี่ ตัวชาเย็น รสชาตินะคะจะ เข้มข้นแล้วก็มีรสชาติหวานหวานนะคะตัดนิดนึง ที่สำคัญกลิ่นของตัว บอลนะคะคือแบบหอมมากอันนี้คือเฉพาะตัวของยี่ห้อบอลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้คือจะมีกลิ่นที่หอมมาก นี่ หอมหวานมันเข้มข้น ถึงใจจริงๆ ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของลูกค้าที่ได้มานั่งทานที่ร้าน East Mall Cafe กันค่ะ
ครับวันนี้ของ กรมพัฒนาสำนักงาน นะครับได้แวะมาที่ อำเภอหลังสวนนะครับร้าน เขาเรียกว่า Eat More Me
มีหมอ
Eat Me More เป็นร้านกาแฟที่พี่วิชาแนะนำมานะครับแล้วก็ได้ชิมแล้วครับอันนี้เป็นกาแฟที่ผมชอบทาน นะครับคืออเมริกาโน่ เย็น ไม่ใส่น้ำตาลนะครับรสชาติ ถ้าเป็นไปได้นะครับที่ผมให้นะผมให้ ยกโป้งเลยครับอร่อย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แต่ที่ผมชอบนะครับแต่ว่าอย่างที่
มันยอดมาก
ท่านผอ.สนพสนครผอ.สนพมาสารคามนะครับแต่ละคนรสชาติต่างกันครับต้องถามได้ว่าอย่างของพี่ น้องที่มาจากสกลนครเนี่ยอันนี้คืออะไรต้องถามเลยฮะ
ครับ ของผมปกติก็ชอบทานกาแฟอยู่แล้วครับซึ่งผมทาน รส black coffee น้ำผึ้งมะนาวก็คือกาแฟดำนะครับ ก็รสชาติร้านนี้โอเคเลยครับ อร่อยครับ อร่อยยอด
ร้านนี้แรกเข้าเนี่ยจริงๆแล้วผมคิดว่าเอ๊ะทำไมมันอยู่ลึก แต่พอเข้ามานั่งร้านนะครับ เป็นร้านที่หนึ่งประทับใจในเรื่องของความสะอาด แล้วก็การตกแต่งร้านเป็นมุมที่แปลกตาสวยงามนะครับ แล้วก็พนักงาน แต่งกายสุภาพเจ้าของร้านใจดีมากครับแนะนำดีมากเลยครับ บอกว่ามีอาหารอร่อยด้วย
ค่ะเดี๋ยวให้พี่ตุ๊กนะคะได้ฝากร้านเลยค่ะ
ค่ะ ร้าน Eat Me More นะคะ เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะคะ แล้วก็ร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนหลังสวนซอย 3 นะคะ ถ้าช่องทางถ้าไม่สะดวกมาทานที่ร้านนะคะ สั่งผ่านแอนเดลิเวอรี่ได้ค่ะ Spider Food Shop ค่ะ แล้วก็ Line Man นะคะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ 0859939914 สะดวกเวลาไหนโทรสั่งได้เลยค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณพี่ตุ๊กมากๆนะคะที่รังสรรค์เมนูสุดพิเศษให้เราทานในวันนี้
ค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะเหมาะสมแล้วที่ร้าน Eat Me More Cafe ได้รับการการันตีมาตรฐานสุขาภิบาลระดับช้อนทอง
ท่านทอง
ค่ะและใน EP ต่อไปเราจะไปกันที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ